สบายดี LT Vision ฉงชิ่งนำร่องวิ่งรถไฟสินค้า สู่มอสโก เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับ รถไฟสินค้า เจ เอส คิว ของบริษัท China Railway Special Cargo Logistics ซึ่งบรรทุกรถยนต์ที่ผลิตโดยบริษัทฉางอันออโตโมบิลจำนวน สองร้อยเจ็ด คัน ออกเดินทางจากสถานีหวีจุยในเทศบาลนครฉงชิ่ง ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน เพื่อนำร่องวิ่งไปยังกรุงมอสโกของรัสเซียเป็นครั้งแรก ทั้งนี้ครับ ระยะเวลาการขนส่งจากฉงชิ่งสู่มอสโก ประเทศรัสเซียจะลดลงเหลือ สิบแปด วัน หากใช้บริการรถไฟสินค้าจีนยุโรป เมื่อเทียบกับการขนส่งทางทะเลที่ใช้เวลาถึง สามสิบห้า วัน ครับก็เป็นวิวัฒนาการใหม่อีกหนึ่งอันนะครับ ซึ่งประเทศจีนก็สามารถที่จะทำรางรถไฟสู่มอสโก ประเทศรัสเซียได้เร็วแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นโอกาสของประเทศในอาเซียน โดยเฉพาะประเทศลาวนะครับ ผู้เป็นต้นทางของรถไฟลาวจีน ในการส่งสินค้าเข้าไปขายที่รัสเซีย แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี